เกือบอ่ะ พี่นิดเดียวอ่ะ พี่ทำไมพี่กินสายเดี๋ยวพี่ดูวิดีโอก็แล้วกัน มีคันพี่คันเดียวอ่ะเกือบตกอ่ะ
อันนี้นี่บอกให้ชิดซ้ายชิดซ้าย
ผมบอกให้ไปทางนี้
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่แก้ตัว
ฮะเดี๋ยวพี่ดูวิดีโอก็แล้วกัน
แก้ตัว
เดี๋ยวผมขึ้นหลังขึ้นหลัง ไป เดี๋ยวผมดูให้พี่ดีกว่า ตรงมา ตรงมาตรงมามา ตรงมาดูผมเนี่ยตรงมา ตรงก่อน ตรงกันนี้ตรงมาก <laughs> โอเค ตัวเองถอยมาอีกเขามองไม่เห็นตัวเองถอยมาอีก อ่า โอเค ดูขวาพี่ชิดขวาอีกนิดนึงชิดขวาออกขวาออกขวานั่นแหละนั่นแหละ ดูติดติดขอบขวาเลยโอเคชิดดูขวาเป็นหลักดูขวาเป็นหลักเยี่ยม ดูขวาดูขวา อ่าโอเคดูขวา โอเค ดูขวาอย่างเดียวดูขวาอย่างเดียวชิดขวาโอเค ตรงเลยครับพี่ดูขวาอย่างเดียว ตรงก่อนครับตรงก่อนโอเคครับ ดู ขวาดูขวาอย่างเดียว อ่า ดูขวาเอาขวาอีกขวาอีก เอกดูขวาอย่างเดียวดูขวาอย่างเดียวขวาชิดขวาเลยซ้ายไม่ต้องดูดูชิดอีกชิดอีกเอกชิดอีกชิดขวาอีก ชิดขวาชิดอีก อ่ามา ชิดขวาอย่างเดียวดูขวาอย่างเดียวเยี่ยม ไป ตรงแล้วครับ ดูขวาอย่างเดียวครับดูชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ ตรงเลยครับโอเคครับ ไปเลยครับพี่ ไป ไป โจขยับไป เล่นน้ำแกพาเล่นน้ำแต่นี้แหละดู
โอ้ยพ่อ